สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องปอนด์ บ้านยูทูป พบกับท่านผู้ชมวันนี้ 17:30 น.นะครับ แจ้งข่าวพี่น้องอสมครับ รับค่าป่วยการ 1,000 บาทวันที่ 15 กันยายน 2566 นี้นะครับ เป็นค่าป่วยการของเดือนสิงหาคมที่เราปฏิบัติงานไปแล้วและส่งรายงานอสม1ไปแล้วโอนเข้าบัญชีพี่น้องอสมทั่วประเทศ 15 กันยายน 2566 1,000 บาทครับ ส่วนใครเป็นสมาชิกฌกสอสมหักเท่านี้ครับ หัก 425 บาท 17 สตางค์นะครับ 15 กันยายนนี้ เพื่อไปช่วยผู้เสียชีวิต 1,037 ราย หักไปช่วย 40 สตางค์ต่อราย เสียชีวิต 1,037 รายก็เอา 41 สตางค์คูณด้วย 1,037 หารด้วย100ก็จะหักจากอสมที่เป็นสมาชิกฌกสอสม 425 บาท 17 สตางค์นะครับถ้าหักได้ครบ 1,336,853 คน ก็จะได้เงิน 548,109 บาท 73 สตางค์นี่แหละครับเขาจะโอนให้ทายาทไม่เกิน 22 กันยายน 2566 โอนครั้งแรกนะครับ คำว่าโอนครั้งแรกหมายถึงกรณีหากไม่ได้ครบทุกราย ก็จะโอนเท่าที่หักได้วันที่ 15 กันยายนนะครับวันที่ 15 กันยายนหักได้เท่าไหร่ ก็จะโอนเท่าที่หักได้ ภายในไม่เกิน 22 กันยาส่วนที่เหลือเขาจะหักจากสมาชิกเพิ่มเติมส่วนที่ค้างอีกนะครับให้ได้อีกก่อนเพิ่มเติมจึงโอนโดยโอนจากครั้งที่ 1 ไม่เกิน 90 วันนับจากวันโอนครั้งแรกนะครับ รายชื่อผู้เสียชีวิตแนบไว้ที่ลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้นะครับ อันนี้ก็คือรายการหักใครไม่ค้างจ่ายหักเท่านี้ใครค้างจ่ายเดือนก่อนๆหักมากกว่านี้ไปดูครับ แผนการหักเงินของสมาคมที่ส่งเรื่องไปให้ธนาคารธกสหักครับก็วันที่ 15 ธนาคารธกสก็จะหักให้สมาคมจากบัญชีธนาคารของสมาชิก 1,336,853 คนนี่นะครับคนละ 425 บาท 17 สตางค์อันนี้เป็นรอบหักช่วย เดือนกันยายนนะครับส่วนสมาชิกใหม่ที่สมัคร 1-31 สิงหารับรองเป็นสมาชิก 5 กันยา วันที่ 15 กันยายนนี้ยังไม่หัก 425.17 นะครับเพราะว่า ยังไม่ได้รับการคุ้มครองกลุ่มนี้พ้น 30 วันนับจาก 5 กันยายนจึงจะคุ้มครองเพราะฉะนั้น 15 กันยายนนี้เขาจึงหักเฉพาะค่าสมัครร้อย ค่าสมัครร้อยและค่าบำรุงรายปี 25 รวม 3,078 คนในสมัครใหม่ 15 กันยายนนี้ก็จะหักเฉพาะ 125 บาทค่าสมัครและค่าบำรุงรายปีรวมกันนะครับ หลังจากนั้น พ้น 5 กันยายนไป 30 วันจึงจะเริ่มคุ้มครองเดือนหน้าเดือนตุลาคมจึงจะหักช่วยเพื่อนนะครับอันนี้ก็คือแผนการหัก ของรอบกันยายนส่วนผู้ค้างจ่ายก็มีทั้งค่าบำรุงรายปี และค่าสมัครและค่าบำรุงรายปี นะครับก็จะหักใครที่ค้างจ่ายค่าบำรุงรายปี 25 บาทอย่างเดียวก็จะหัก 15 กันยายนใครค้างจ่ายค่าสมัครและค่าบำรุงด้วย 125 บาทก็จะหักวันที่ วันที่15กันยายนนี้เป็นการหักย้อนหลังไปด้วยนะครับนอกจากจะหัก425บาทแล้วยังหักส่วนที่ค้างย้อนหลังไปด้วยนะครับใครที่รู้ตัวว่าค้างจ่ายพฤษภาถึงมิถุนา779ให้เอาเงินเข้าบัญชีธนาคารไว้ตั้งแต่วันที่14กันยายนนะครับพอค่าป่วยการเข้าไปอีกก็ไปจะบวกกันกับเงินที่เราเอาเข้าก่อน779วันเราเงินเข้า779วันที่14กันยานะครับ พอวันที่15กันยาเงินค่าป่วยการเราเข้าไปอีกก็1,779สมมติว่าเรามีเงินขั้นต่ำ1,779มันก็จะพอหักทั้งส่วนที่ค้างพฤษภากับมิถุนาและ ส่วนที่ค้างจ่ายเดือนอื่นๆและรอบจ่ายของ เดือนกันยา425บาท17สตางค์ด้วยนะครับถ้าหัก779ไม่ได้15กันยากลุ่มนี้พ้นสภาพต้นเดือนตุลานะครับ คนที่ค้างจ่ายมิถุนายนถึงกรกฎาคม6ก็ จะหัก 751.53 ด้วยนอกจากจะหักรอบปัจจุบัน 425.2.17 นะครับคนค้างจ่ายกรกฎาคมถึงสิงหาคม256 686.75 ก็จะหักจำนวนนี้ด้วยวันที่15กันยายน นะครับ นอกจากจะหัก 425.17 แล้วยังหัก 686.75 นี้ด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่ค้างจ่ายนะครับเดือนก่อนๆไม่ว่าจะเป็นสิงหากรกฎาย้อนหลังไปครับค้างจ่ายสิงหาค้างจ่ายกรกฎามิถุนาพฤษภาเมษา มีนากุมภามกรา66ครับ หรือค้างจ่ายธันวา65พฤศจิกายน65นะครับใครค้างจ่ายเท่าไหร่ วันที่15กันยายนนี้ส่วนที่ค้างจ่ายนั้นก็จะถูกหักด้วย ในวันที่15กันยายนนี้นะครับ นอกจากจะหัก 425.17 รอบกันยาแล้ว ใครค้างจ่ายเดือนใด ย้อนหลังไปนี่ก็จะหักด้วยในวันที่15กันยายนนี้ด้วยนะครับ ทั้งหมดคือการรับค่าบริการ 1,000 บาทเดือนกันยายน และการหักฌกสอสมในส่วน ผู้เป็นสมาชิกฌกสอสมครับ สวัสดีครับ